สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะกดดำเนินต่อ และแล้วอาวุธวีรบุรุษก็มาสักที ดูสิว่าผมจะได้อะไรซ้ายขวาผมวันนี้ผมเอาขวาละกันนะ เย้แล้วผมก็ได้การโจมตีติดยาพิษเจ้ามีดใหม่นี่ก็ดูดีอยู่นะครับ ดูสิเทียบกับเอฟเฟกต์อันเก่าคือดีมากเลย ได้เวลาแก้แค้นนักฆ่ากันแล้ว <laughs> ความตายคือลูกรักของข้า เจ้า ถึงเวลาแก้แค้นแล้วสินะ นี่นะอุ้ย20,000เลยเหรอแรงอยู่นะแรงอยู่นะ อุ้ยพายุเฮอริเคน คือเราต้องพยายามบล็อกเพื่อลด damage นะถ้าหากว่าเราไม่บล็อกคือแบบ มันจะโดน damage แรงอยู่นะ ก็สู้กับลุงเหรออุ้ยเจ็บเนาะ นี่นะนี่นะนี่นะ กลายเป็นพายุงั้นเหรอ แห้งอยู่นี่นะนี่นะ เจอลุงไปหน่อย จะได้รู้ว่าข้าเป็นยังไงเจ้านักฆ่าสมองอะไรไม่รู้เอียด กล้าด่ากันนะ เจ้ากล้าด่าข้ามากเลยนะ อุ้ยพุ่งเจ็บนะเรา มันโกรธมากครับเดี๋ยวดูละ นี่เนี่ย ลุงเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันละนะมีแวมไพร์ทั้งที กลายเป็นพายุสิ กลายเป็นพายุมันพุ่งใช่มันเป็นเจ้าตัวดาบใหญ่มันก็มีโอกาสโดนเยอะอยู่ โอ้ย combo นรกเลยเอ้ยเอ้ยตายไหวปะเนี่ยไม่ไหวผมว่าผมไม่ไหวนะ อุ้ยผมตายเลย น้อย ผมเริ่มจะไม่โอเคกับมันแล้วนะมันบังคับให้ผมเองใช่ไหม ว้า ก็ทำร้ายลุงขึ้นเลยเหรอนี่ซื้อ buff damage ไปเลย 25% เจอลุง damage ขั้นสุดไปหน่อยเปิดมาได้ท่าพายุอุ้ยมันก็ยังมีแรงมาใช้พายุอีกเนอะ ผมแล้วไม่ชอบมันเลยไอ้ตัวนี้คือแบบเจ้าตัวนี้เป็นบอสที่โหดมากเลยนะ คือมันไอ้ damage คือมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ความถึกมันนี่แหละคืออะไรที่น่ากลัวที่สุด ผมกลัวความถึกมันที่สุดแล้ว อุ้ยนี่เนี่ยก็ทำร้ายเขาเหรอ เดี๋ยวลุงไปหน่อยเดี๋ยวได้รู้แน่ เฮ้ย ไม่รู้จบเพชฌฆาตยุคกลาง นี่เนี่ย นี่เนี่ยอุ้ยเจ็บสิเจ็บ ผมต้องถอยหน่อยแล้วซื้อ buff damage มามันก็ได้ผลอยู่นะครับคือแบบดีมากเลย ดีมากจริงๆแล้วดูสิมันแบบ นี่เนี่ย damage ผมไม่สู้มันใช่ไหมผมก็เลยซื้อ buff damage มาก็เป็นอะไรที่มันโอเคใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย เลือดเหลือ17,000 15,000แล้วก็แท่ง2 ดาว เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยก็ชนะครับผม ดูสิว่าหีบใหม่จะได้อะไรแทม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 โอ้ ดีกว่าเดิมครับมีเอฟเฟกต์ชะงักด้วยหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ อ๋อก็ดีกว่าเดิมอยู่แล้วครับอันนี้มีพิษผมได้มาจากมีดแล้วเอ้ยเกือบครบทุกสถานะแล้วผมเหลือแค่เอฟเฟกต์เลือดไหลอ่ะ เรามาเริ่มเวลที่61กันเลยนะครับผม คาราก โอ้พลังงานหมดเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับสงสัยผมใช้พลังงานกับการต่อสู้กับเจ้านักฆ่าเยอะไปหน่อย แล้วก็เราก็กลับมากันแล้วนะครับสู้กับเจ้าคาลัก เจ้าเอาชนะเขาได้แต่เขาจะ ข้าจะชนะเจ้าให้ได้ ก็รอดเหรอ คิดว่าข้าไร้ความสามารถหรือไง ไม่ ข้าจะจัดการเจ้าเจอพายุไปหน่อยอู้เจ็บนะเจ็บนะเจ้านี่แหละนี่แหละนี่แหละข้าขอHPข้าคืนดูนี่เอามาให้ข้า เหมือนผมจะแบบสู้ยากอยู่นะตัวนี้ ง่ายครับคือแบบพวกบอสแต่ละตัวผมไม่รู้นะเวลต่อไปมันจะโหดแค่ไหนคือแบบแต่ดูๆแล้วแค่ตัวนี้ยังโหดมากๆแล้วตัวต่อไปก็น่าจะแบบ ผมพูดไม่ถูกเลยล่ะความโหดมันก็น่าจะอยู่ระดับแบบ อันตรายเลยครับ เจอแบบนี้เป็นจะได้รู้สึกถึงลุงแก่ๆ พัสเนี่ย หน้าตาแบบ โอ้ ลุงขอถามหน่อยอะไรลุงว่ามา เกราะเองสะท้อนหรือเปล่า ไม่ลองก็ไม่รู้ไม่สะท้อนแต่ทำไมเองถึกกว่าลุงล่ะ ก็ต้องถึกกว่าผมก็ต้องถึกกว่าอยู่แล้วสิ หน่อยนี่แหละถึกกว่าลุงได้ยังไงอุ้ยโอ้ยไฟฟ้าสถิตของเองนี่มันอันตรายจริงๆนะ มันบล็อกไม่ได้ด้วยมันบล็อกไม่ได้แต่ลุงก็จะสู้โอ้ยโอ้ยบังอาจนี่แหละนี่แหละทำร้ายลุงเหรอ เจอลุงแก่ๆไปหน่อย ย่อ ก็ทำร้ายลุง เจ้าจะรู้ โอ้ยหลบได้ไงเนี่ยหลบได้ไงผมหลบได้ยังไง อุ้ยลุงก็ไม่ไหวเหมือนกันอุ้ยเอาโอ้ยผมไม่ลุงไม่ได้อยากได้2 ดาวครับเจ้าหมอนี่เนาะ อุ้ยสุดท้ายได้2 ดาว เด้ เร่งรีบไปเลยครับแล้วก็ พลังงานเป็นอะไรชอบหมดบ่อยจังเลยนะ คริสตัลเย้ ลุงตะแก่เจอนี่แน่แกก็แก่ เหมือนกันไม่ใช่เหรออุ้ยไปกดยิงแม่น อุ้ยหน่อย เดี๋ยวเธออู้นี่แหละนี่แหละเจอลุงไว้หน่อยโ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 อ้ยโอ้ยโอ้ยโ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 ยน่ะนี่แหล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 ะ นี่แหละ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 นี่อู้อู้อู้โยโยนี่แหละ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  นี่แหละ combo พยายาม combo ให้ได้เยอะๆครับคือมันจะได้ damage แบบดีกว่ามากๆอุ้ยหนออ้าวเจ็บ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  นิดเดียวครับอุ้ยผมได้ดาวเดียวอ่ะแหม ผมเวล64ยังก็ เปิดหีบครับ ก่อนปิดคลิป โย หายากที่ไหนเอามาทำไม ผมต้องใช้พลังงานโอ้แต่ละดาวคือ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นแบบ แน่นอนว่าเวล64จะเป็น ชาติ ชื่อแบบโอ้ ชาติ ชาติ ชื่อแบบผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเจ้าโครงกระดูกเนี่ย แล้วก็คลิปต่อไปผมจะเล่นให้ถึงเวลที่75เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม ครั้งต่อไปลุงจะจัดการกับบอสที่เวล65ให้ได้ เย่